สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาทดลองนะครับผมนะซึ่งผมได้มีโอกาสเขาเรียกอะไร มีโอกาสโชคดีนะครับผมนะ drop การ์ดไฮด้าจริงมานะครับผมนะการ์ดแท้นะครับการ์ดแท้ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมและนี่เลยครับผมนะนี่คือผมไปตีมาแล้วอยู่มันก็ drop นะครับผมนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ drop แล้วนะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทดลอง วี เอส นะครับผมนะ วี เอส กับการ์ดมดนะครับเอาเวกสามดาวสองใบเนี่ยผมต่อให้เลยการ์ดมดสองใบกับการ์ดไฮด้าจริงหนึ่งใบอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผมนะคือถ้ามันแบบ มันแรงๆพอเขาเรียกถ้ามันแรงพอๆกันเราก็ไม่ต้องไปนั่งตีการ์ดหาหาหาไฮด้าจริงนะครับก็แค่แบบว่าไปเข้าตลาดแล้วก็ซื้อการ์ดมดเลยคือการ์ดมดแม่งเหลือๆแน่นอนนะครับผมนะสำหรับทุกเซิร์ฟผมว่าน่าจะทุกเซิร์ฟนะการ์ดมดแม่งเหลือแน่นอนนะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับผมนะซึ่งการ์ดมดนะแต่ละใบนะฮะมันจะบวกความสามารถอะไรบ้างนะครับผมนะ อ่าเอาไว้ครบสามดาวนะบวก พี เอ ที เค หกสิบนะแล้วก็บวก พี เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็บวก P damage อีก สองจุดห้า นะครับผมนะก็รวมสองใบก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ P P damage เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี เอ ที เค เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ P damage ไอ้ พี เอ ที เค นะครับผมนะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมนะก็คือถ้ารวมสองใบนะโอเคซึ่งเพื่ออ่าให้ความเป็นธรรมนะครับผมจะปรับ หุ่นให้เป็นขนาดเล็กแล้วก็ครึ่งมนุษย์ด้วยนะครับผมนะจะได้ความเป็นธรรมของอ่าการ์ดไฮด้านะครับผมนะเออเพราะการ์ดไฮด้ามันตีแค่ ไอ้นั่นไงแรงนะครับผมนะโอเคผมจะเปิดอ่าเปิดโซฮีกันแล้วกันซึ่งความเร็วในการโจมตีของผมมันมันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมนะซึ่ง buff โซฮีจะไม่มีผลเนาะโอเค เออถอดดีกว่าผมผมว่าถอดถอดผมว่าถอดสัตว์เลี้ยงดีกว่าจะได้ไม่มีข้อกังขาเนาะเอ้ยมันถอดในนั้นก็ได้นี่หว่าใช่ปะโอเคดีนะมันมีการแบบบล็อก damage แบบที่ผิดปกตินะเออผมชอบมากเลยตีหุ่นบางบางบางทีมัน bug กับพิษนะแบบขึ้นทีสิบยี่สิบล้านอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอเค ผมดูได้ว่าผม set skill อะไรหรือยัง อ่าลืมเคลือบพิษนี่ไง โอเคผมจะทำการตีเลยนะครับผมนะแล้วก็รอสักพักก่อนรอให้มัน buff รอให้แบบว่า buff ทุกอย่างขึ้นนะครับผมแล้วก็ เอฟ พี ดี ผมขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำการกดรีนะครับผมนะฮะโอเคเราจะจับไปที่หนึ่งนาทีนะครับผมนะไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปนะครับผมนะ เนี่ยผมการตีปกตินะก็ขึ้นประมาณ เก้าพัน นะครับ แปดพันแปด หรือเออเฮียมันมันเล็กเกินไปว่ะ ผมขออนุญาตแบบ เลขตัวใหญ่กันแล้วกันนะจะได้เห็นเลขชัดเนาะ เนี่ยผมแล้วประมาณ เก้าพัน นะครับ เก้าพันเอ็ด สูงสุดนะเอ้ย เก้าพันสอง นะสูงสุดนะครับผมแล้วก็ต่ำสุดก็ประมาณ เอ้ยโอ้โห ผมลืมผมลืมผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมลืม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 ถอดการ์ดไออะไรวะ อันนี้อันนี้ คือถ้าแบบว่า เราผมจะดู ดี พี เอส ด้วยไง ดี พี เอส ว่า อันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผมนะเออถ้าเราใส่การ์ดสเต็มวอลแล้วบางที ครั้งนี้ดวงดีครั้งหน้าดวงไม่ดีอย่างเงี้ย ดี พี เอส มันก็ต่างแล้วนะครับผมนะโอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอเคดู buff อะไรขึ้นหรือยังโอเคขึ้น ดี พี เอส ห้าร้อยโอเคกดรีนะเราจะจับที่หนึ่งนาทีนะครับผมนะก็เราดู damage ด้วยตาเปล่านะครับก็จะขึ้นแบบสูงสุดนะ เก้าพันสองร้อย นะครับต่ำสุด แปดพันแปดร้อย นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะเลขก็สวิงประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเค เราจะตีไปเรื่อยๆ เออ ใจจริงแล้วผมผมอาจจะเชียร์แบบการมดน่าจะแรงกว่านะเพราะมันมันมันได้เปรียบอ่ะมันมีสองใบเลย get ป่ะเออแล้วคือแบบมันบวก P damage P เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้คือแบบว่า สี่พันห้าร้อย นะครับผมนะเออ P เอ ที เค ผม สี่พันห้าร้อย นะครับผมนะ นี่ดูดิ มันอาจจะได้เปรียบนะเพราะว่าถ้าเราใส่การ์ดไฮด้าแบบโดดๆเลยมันมันไม่มี P เอ ที เค อ่ะเออมันไม่มี damage อ่ะมันไม่มี เอ ที เค เดี๋ยวเราดูนะครับผมนะว่ามันจะ แรงขนาดไหนนะครับผมเนาะ อุ้ยพิษหมดเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้โหพลาดเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัดผมขอตัดคลิปว่าคือเมื่อกี้มันเสียจังหวะแบบเคลือบพิษนิดนึงอ่ะเพราะว่าผมมัวแต่เล่นแล้วแบบว่าพิษมันหมดเวลาพอดีอ่ะเออโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแล้วผมจะตีใหม่อีกรอบเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวดูดิ ห้าร้อยโอเครีบรีเลยโอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปเลยเนาะ โอเคนะครับผมเนี่ยรอบนี้ก็ครบหนึ่งนาทีที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็ไม่มีขัดจังหวะอะไรเลยนะครับผมนะก็หนึ่งนาทีนะครับผมนะ damage ต่อวินะฮะก็อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันนะครับสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเนี่ยแล้วก็ damage ทั้งหมดนะเจ็ดล้านนะครับผมใช่ป่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่ครับผมนะเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบสี่นะครับผมนะผมจะทำการแคปหน้าจอตรงนี้ไว้เนาะ โอเค ผมจะทำการถอดการ์ดมดนะครับแล้วก็ใส่แค่อ่าการ์ดไฮด้าจริงแค่ใบเดียวนะเรามาดูดีกว่าว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผมนะแต่ว่าการมดข้อดีก็อย่างที่รู้ๆนะมันไปได้ทุกที่นะแต่ว่าการ์ดไฮด้าเนี่ยคือเราต้องไปตีที่แบบพวกครึ่งมนุษย์เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเค reset เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ buff พิษใหม่กันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพิษหมดโอเค โอเค แล้วเราก็ทำการตีเลยอุ้ย เชี่ยเห็นด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้แล้วทุกคน โอเคผมจะทำการ reset ครบห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมโอ้โห พี ที เค หายไปเกือบห้าร้อย ห้าร้อยเลยดิ คือแบบหายไปเยอะมากอะ แต่ว่าเราตีเผาคือมันแรงขึ้นมากเลยนะครับผมนะคือแบบสูงสุด เก้าพันหกร้อย นะครับผมนะต่ำสุดประมาณ เก้าพันสองร้อย นะครับผมนะฮะ เฮ้ยโอ้โหคุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะ ถ้าคุณแบบมีโอกาสนะครับผมนะหรือว่าเอามาผมมองว่าเอามาได้นะการไฮด้าคือคุ้มมากนะอย่างที่เห็นเชียแรงมากนะครับผมนะคือมันสามารถที่จะเอาไปตีคนก็ได้นะครับผมนะเอาไว้ฟาร์มก็ได้นะครับผมนะเออแต่ว่า หลักๆเลยก็มาตีคนนะครับผมนะ มันก็ได้อยู่แต่จริงๆเอาการ์ดไอ้นั้นก็ได้นะการ์ดคนเหมืองนะฮะเออเดี๋ยวถ้าผมผมจะไปฟาร์มคนเหมืองละนะครับผมนะถ้าแบบว่า ถ้ามันมีโอกาส drop การ์ดคนเหมืองเดี๋ยวผมก็จะมาทำ วี เอส กันนะครับสำหรับสองการ์ดนี้เนาะเออ เดี๋ยวก็รอดูว่ามัน drop หรือเปล่า <laughs> โอเคใกล้ครบละ โอเคนะครับผมนะฮะก็โอ้ยอยู่มันใกล้เคียงกันเลยว่ะแต่ก็อาจจะห่างนิดนึงป่ะ damage ต่อวินะครับผมนะอยู่ที่เอ่อหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยห้านะครับผมนะแล้ว damage ทั้งหมดนะครับนะแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสี่นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอามาเปรียบเทียบ โอเคนะครับผมนะนี่ก็เป็นภาพ cap นะครับผมได้เฮียกูทำอย่างนี้เลยกูขี้เกียจตัดต่อ <laughs> โอเคนะครับผมนะฝั่งซ้ายนะครับมันเป็นการ์ดของไฮด้านะครับผมฝั่งขวาเป็นการ์ดของมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนกำกับเลยก็แล้วกันเอ่อเพื่อให้ไม่งงนะ ไฮ ด้า อ่าลายมือสุดยอดแล้วก็มด โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า มันเท่าไหร่มันห่างกันเท่าไหร่อุ้ยห่างกันเยอะนะ ห่างกันเกือบห้าหมื่นเลยนะครับผมนะไฮด้าคือแบบว่า damage ทั้งหมดนะอยู่ที่แปดล้านสามแสนนะแต่ว่ามดนะครับอยู่ที่เจ็ดล้านแปดแสนนะครับก็ห่างกันเกือบสามสามหมื่นเลยป่ะนะครับผมเอ้ยห้าหมื่นเลยป่ะเออแปด เก้าสิบ แล้วก็ ใช่ใช่กะห่างกันเกือบ ห้าหมื่นเลยนะครับผมนะแล้วก็แล้วเป็นต่อวินะครับผมนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ไฮด้านะอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยนะฮะแล้วก็มดนะครับอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันนะครับผมนะก็อันนี้ก็ห่างไม่เยอะนะเออห่างกันประมาณหลักพันนะครับผมนะเออห่างกันกี่พันวะ เออ ห่างกันประมาณแบบเจ็ดพันนะครับผมนะฮะเออห่างกันประมาณเจ็ดพันเจ็ดพัน ก็คือเอ้ยห่างกันเยอะนะเจ็ดพันก็เกือบหมื่นนะ <laughs> โอเคนะเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วครับนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะว่า การ์ดไหนมาดีกว่ากันนะครับผมการ์ดมดก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะมันก็เกือบเกือบเท่าๆกับไฮด้าเลยนะแต่ว่ามันสองใบเลยเออ <laughs> เป็นไปได้ก็ หาการ์ดไฮด้านะฮะหรือว่าเก็บตังค์ไปซื้อไปไว้ประมูลไฮด้าดีกว่านะครับผมนะแต่ว่าข้อดีของมดนะมันไปได้ทุกที่นะครับไปร้อยชั้นก็ได้นะฮะไปได้ เอ่อทุกที่อ่า
I'm like an addict, do I gotta have it.
อ่าลายมือสุดยอด
Got a really bad habit.
เดี๋ยวบอกนะครับผมนะโอเคก็บายผมจะเป็นในคลิปหน้านะครับผมบายแต่การมดก็ยังดีนะผมก็มองว่าอยากจะใช้การมดอยู่นะครับผมนี่แบบเอาไว้แบบว่าลงรอยชั้นเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเออก็บายครับผม